ครับสวัสดีครับ EP นี้นะครับก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการที่เล่นกล้ามเนื้อหลังนะครับให้โดนที่สุดนะครับทำยังไงนะครับสำหรับมือใหม่ การเล่นหลังนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่เป็นมือใหม่เนี่ยจะเล่นกล้ามเนื้อหลังเนี่ยไม่ค่อยโดนเพราะเนื่องจากว่าไปโดนกล้ามเนื้ออย่างอื่นบ้างเช่น biceps นะครับ forearm บ้างการที่เราจะเล่นกล้ามเนื้อหลังนะครับให้โดนที่สุดเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่ากล้ามเนื้อหลังของเราเนี่ยมีอยู่กี่มัดนะครับแล้วก็มีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างนะครับแล้วฟังก์ชันการทำงานของแต่ละมัดเนี่ยทำอย่างไรเราถึงจะเล่นกล้ามเนื้อหลังของเราเนี่ยได้โดนที่สุดนั่นเองครับก่อนอื่นนะครับเรามาเริ่มจากกล้ามเนื้อหลังส่วนใหญ่ๆก่อนเลยนะครับก็คือ latissimus dorsi นะครับหรือว่ากล้ามเนื้อปีกที่เรารู้จักกันดีมากเลยก็คืออยู่บริเวณหลังนะครับของเราเนี่ยช่วงด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีช่วง trapezius นะครับซึ่ง trapezius เนี่ยก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับถ้ามองจากด้านหลังเนี่ยอยู่บริเวณด้านบนนะครับเป็นสามเหลี่ยมแล้วหัวทิ่มลงนั่นเองครับอันนี้เขาเรียกว่า trapezius นะครับก็จะแบ่งเป็น upper trapezius middle trapezius แล้วก็ lower trapezius นั่นเองครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือ rhomboid นั่นเองครับซึ่ง rhomboid เนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางหลังของเราเลยก็จะยึดสะบักของเราทั้งคู่ไว้นั่นเองครับซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะไม่พูดถึงเกี่ยวกับพวก lower back นะครับก็เป็นกล้ามเนื้อสิ่งที่มือใหม่เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่เป็นมือใหม่เนี่ยไม่ได้โฟกัสกับกล้ามเนื้อหลังด้านล่างนั่นเองครับส่วนใหญ่ก็จะไปโฟกัสอยู่ 3 ส่วน ซึ่งฟังก์ชันการทำงานของหลังนะครับก็จะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันดึงข้างบนลงมาข้างล่างอย่างนี้เขาเรียกว่า pull นั่นเองครับแล้วก็ดึงจากด้านหน้าเข้าหาลำตัวเขาก็เรียกว่าท่า row นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ฮัทก็จะมาบอกเทคนิคคร่าวๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะเล่นกล้ามเนื้อหลังให้โดนที่สุด ซึ่งวันนี้ฮัทก็จะได้คัดมา 3 ท่าที่ฮิตที่สุดนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีท่าอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเล่นกล้ามเนื้อหลังให้โดนที่สุดเนี่ยวิธีเดียวเลยนะครับก็คือการที่เราต้องล็อกสะบักนะครับแล้วก็กดไหล่ลงนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการปฏิบัติกันดีกว่าครับว่าต้องทำอย่างไรเราจะยกตัวอย่างด้วยท่าแรกนะครับคือท่าที่ฮิตที่สุดเลยเวลาที่เราเข้า fitness เนี่ยก็คือท่า lat pull down นั่นเองครับซึ่งท่า lat pull down นะครับก็จะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อปีกหรือว่ากล้ามเนื้อ latissimus dorsi นั่นเองครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นกันดีกว่าครับว่าเล่นยังไงนะครับให้โดนกล้ามเนื้อ lat ที่สุดนั่นเองครับอันดับแรกนะครับเราจะต้องจับบาร์นะครับเราต้องหาจุดจับแต่ละคนนะครับให้มันพอดีกับร่างกายของเรานั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาหลักง่ายๆเลยนะครับคือเวลาที่เราดึง lat pull down ลงมาเนี่ยแขนของเราเนี่ยจะเป็นเส้นตรงนะครับดูจากท่อนนี้นะท่อน forearm ของเราเนี่ยหรือว่าท่อนแขนของเรานะครับให้เป็นเส้นตรงนะครับถ้าจับแคบเกินไป ข้อมือเราจะเป็นอย่างนี้กว้างเกินไปก็จะเป็นอย่างนี้เวลาที่เราดึงลงมาเพราะฉะนั้นให้ดึงลงมาแล้วเป็นเส้นตรงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวฮัทจะยกตัวอย่างให้ดู ของฮัทเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้อันนี้คือทำจนชินนะครับเราต้องหาจุดจับของเราเอง จากนั้นดูนะครับวิธีการเนี่ยนั่งลงไปเลยทีนี้อันดับที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือการที่คุณต้องล็อกสะบักนะครับแล้วกดไหล่ลงประมาณนี้นะครับไม่ยักไหล่ขึ้น นะครับเดี๋ยวฮัททำวิธีที่ถูกต้องให้ดูก่อนดีกว่ากดไหล่ลงนะครับแล้วดึง ดึงบาร์เนี่ยมาบริเวณที่หน้าอกด้านบนของเรานะครับ แล้วผูกศอกไว้ประมาณนี้ แขนของเราเนี่ยจะเป็นเส้นตรง เห็นไหมครับว่าท่อนแขนของฮัทเนี่ยจะเป็นเส้นตรงขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วต้านช้าๆ ห้ามยักไหล่ขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ล็อกสะบักเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ หนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวมาดูวิธีที่ไม่ควรทำกันดีกว่านะครับสำหรับท่า lat pull down เนี่ยก็คือการที่หนึ่งเลยคือจับส่วนใหญ่เนี่ยคนจะจับกว้างมากเกินไปคือประมาณนี้เลยคือ กว้างมากนะครับ เวลาที่ดึงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบีบศอกได้นะครับ การที่บีบศอกไม่ได้เข้าหาลำตัวอย่างเงี้ยมันทำให้กล้ามเนื้อหลังของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะ contract เข้ามาได้หรือว่าบีบตัวกันได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ยักไหล่นะครับ อันนี้ไม่ควรทำสำหรับใครบางคนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่หรือตอนนี้ที่ดูอยู่นะครับว่าเอ๊ะฉันก็เซตท่าถูกต้องแล้วนี่ฉันก็ทำถูกต้องทุกอย่างแล้วนี่แต่ทำไมยังโดนกล้ามเนื้อ biceps หรือว่าก็ท่อนแขนของเราเนี่ยหรือว่า forearm ของเราเนี่ยอยู่เลย วิธีง่ายๆที่ฮัทจะอธิบายเลยคือ คุณจะต้อง relax แขนให้ได้มากที่สุดนั่นเองครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะทำให้กล้ามเนื้อหลังของเราเนี่ยโฟกัสได้ดีมากๆเลย คือการที่คุณนะครับอย่าไปโฟกัสที่ biceps นะครับในการดึงหรือว่าท่อนแขนในการดึง คุณจะต้องโฟกัสที่ศอกของคุณนั่นเอง ซึ่งเวลาที่เราใช้ศอกดึงเนี่ยเพราะศอกเนี่ยจะอยู่ใกล้กับกล้ามเนื้อหลังของเรามากกว่านั่นเองครับท่าที่2นะครับคือท่า one arm dumbbell row นั่นเองครับซึ่งถ้าใครไม่ได้เข้า fitness นะครับแล้วมีดัมเบลอยู่คู่หนึ่งที่บ้านเนี่ยหรือว่าอันเดียวอยู่ที่บ้านเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกันท่านี้นะครับจะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อปีกนะครับวิธีการเซตนะครับ ถ้าเป็นท่าที่ basic ที่สุดเลยที่ไม่มีเทคนิคอะไรเลยนะ ก็คือการที่เราจะต้องเอาเบาะเนี่ยให้แฟลตราบกับพื้นประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นขอบเตียงก็ได้ก็แล้วแต่คุณนะครับแล้วถือดัมเบลลง อันนี้ถ้าเกิดว่าเราเล่นด้านซ้ายเนี่ยเราเอาขาด้านที่เราจะดึงเนี่ย ยึดขาลงมาประมาณนี้ อีกเท้าหนึ่งนะครับอยู่ด้านบนนะฮะ จากนั้นจับดัมเบลนะครับ อีกข้างหนึ่งเนี่ยแขนยืดตึงนะครับทำให้หลังของเราเนี่ยแฟลตได้มากที่สุด หรือว่าเป็นเส้นตรงให้ได้มากที่สุดนะครับ จากนั้นเวลาที่ดึงนะดูนะครับล็อกสะบักกดไหล่ลง แล้วเวลาที่เราดึงเนี่ยฮัทเตือนไปแล้วนะว่าให้ใช้ศอกเป็นตัวดึง ใช้ศอกเป็นตัวชักศอกขึ้นประมาณนี้ ดูนะ ชักศอกขึ้นนะครับปุ๊บแต่จุดที่ต้องโฟกัสของท่านี้นะครับ เวลาท่า row ทุกท่าเลยนะ เตือนไว้เลยดัมเบลหรือว่าแรงโน้มถ่วงของเราเนี่ยจะต้องดึงเข้าหาสะดือเท่านั้นนะครับ จะโดนกล้ามเนื้อแรดที่สุด แต่ถ้าเกิดลองสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่ได้ดึงเข้าหาสะดือนะครับ แล้วไปดึงเข้าหาท้องนะครับ หรือว่าบนกว่านี้ กล้ามเนื้อที่จะโดนเนี่ยเริ่มไล่ขึ้นไปเป็น trapezius แทน จะไม่ใช่แรดแล้วนะครับ ไหล่ของเราเนี่ยจะโดนยกขึ้นนะครับ โดยอัตโนมัติ วิธีการที่ดึงนะครับ ก็จำไว้เลยว่าดึงเข้าหาสะดือทุกอย่างนะ ถ้าเป็น one arm dumbbell row เนี่ยจะดึงเข้าหาสะโพก เพราะว่าสะโพกเนี่ยก็จะเป็นจุดระนาบเดียวกับสะดือนะครับ ล็อกสะบักกดไหล่นะครับ ก้มคอลง จะทำให้ไม่ปวดคอ จากนั้นดึงชักศอกปุ๊บแล้วบีบกล้ามเนื้อแรด ยืดให้สุดแขนนะครับ แล้วดึงปุ๊บ ยืดให้สุดแขนแล้วดึง แล้วเกร็งกล้ามเนื้อหลังค้างไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นผิดนะหรือว่าเล่นแล้วไม่โดนกล้ามเนื้อแรดเนี่ยทุกคนส่วนใหญ่จะทำอย่างนี้ครับคือ ดึงเข้าหาเนี่ย ดึงอย่างนี้ดึงเข้าหาบริเวณหน้าอกเนี่ยหรือว่าลำตัวเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับจะยักคอขึ้น นี่ทิ้งลงไปปุ๊บแล้วดึงเป็นเส้นตรงเงี้ยอันเนี้ยจะโดนกล้ามเนื้อ trap มากกว่าซึ่งถ้าโดนกล้ามเนื้อแรปเนี่ยจะต้องถอยลงมาประมาณนี้ ท่าสุดท้ายนะครับที่ฮิตที่สุดนะครับในการที่เล่นกล้ามเนื้อหลังนะครับที่ใครๆเนี่ยเวลาเข้า fitness เนี่ยก็ต้องเล่นเครื่องนี้ก็คือเครื่อง seated row นั่นเองครับซึ่งวันนี้ฮัทนะครับจะมาสาธิตในท่า close grip seated row นั่นเองครับก็คือมุมปิดนะครับแล้วดึงเข้าหาลำตัวนั่นเองครับโอเคท่านี้นะครับก็จะโดนในส่วนของกล้ามเนื้อแรดนะครับแล้วก็กล้ามเนื้อ rhomboid และ trapezius ด้วยนะครับก็บอกเลยว่าท่านี้นะครับโดนทุกกล้ามเนื้อของหลังเลยวิธีการเซตเนี่ยเราจะต้องยึดขาของเราเนี่ยให้เป็นลักษณะนี้จากนั้น เซตลำตัวให้ตรงนะครับทีนี้จำได้ไหมครับว่าการที่ดึงเข้าหาลำตัวที่ฮัทได้สอนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับคือท่า row ทุกท่าเนี่ยจะดึงเข้าหาสะดือนะครับหรือว่าเข้าหาสะโพกถ้าเป็นอันนี้นะครับก็จะเข้าหาสะดือนะครับมันเป็นจุดเดียวกับสะโพกนั่นเองครับล็อกสะบักกดไหล่นะครับอันนี้ position ที่ถูกต้องตัวลำตัวตรงนะครับจากนั้นดึง ปุ๊บแล้วบีบกล้ามเนื้อหลังนะครับพร้อมกับหุบศอกนะครับกล้ามเนื้อหลังเนี่ยจะจำเป็นต้องหุบศอกเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่ากางศอกเนี่ยจะโดนกล้ามเนื้อ biceps นะครับแล้วก็ไปโดนกล้ามเนื้อชิ้นอื่นๆที่เราไม่ได้ต้องการนั่นเองครับ ยืดสุดแขนนะครับเกร็งท้องแล้วดึงลำตัวตรงนะครับหุบศอกไว้ และบีบกล้ามเนื้อหลังทั้งหมดเลยนะครับ ยืดสุดแขนช้าๆชักศอกให้ศอกเป็นตัวนำปุ๊บกำหลวมๆนิ้วเห็นไหมนิ้วผมจะ relax มาก แล้วจะโฟกัสหลังได้ดีมากๆครับเกร็งท้องดึงปึ๊บถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เกร็งท้องนะตัวเราก็จะไปอย่างนี้บ้างนะครับห่อตัวบ้างนะครับประมาณนี้ถ้าเกิดว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ล็อกสะบักเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหนึ่งคือ ตัวลำตัวของเราเนี่ยจะเอื้อมไปอย่างนี้เวลาที่เราดึงนะครับหลังเราก็จะค่อมอันนี้ส่วนใหญ่นะครับก็จะเห็นใน fitness หลายๆที่นะครับที่คนชอบดึงอย่างนี้แล้วก็โยกอย่างนี้ดึงอย่างนี้แล้วก็โยกอย่างนี้นะครับอันนี้ผิดนะครับสิ่งที่ถูกต้องคือล็อกสะบักกดไหล่ลงตัวนิ่งๆเกร็งท้องดึงแล้วเกร็งหลังหุบศอกนะครับ เห็นไหมครับว่าการเล่นหลังนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับรู้ anatomy แล้วก็รู้ฟังก์ชันในการทำงานของมันเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเล่นกล้ามเนื้อหลังนะครับให้ได้โดนที่สุดนั่นเองครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับสำหรับวันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองเอาคำแนะนำของฮัทที่ฮัทได้แนะนำในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับรับรองว่ากล้ามเนื้อหลังของคุณเนี่ยจะขึ้นเร็วมากๆเลยครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวฮัทขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ